สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมาอัปเดต น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนี่ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะระดับน้ำนะครับผม ปริมาณน้ำนะครับที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมหลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับผมแล้วก็มีน้ำเหนือไหลมานะครับผมบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมนะครับ ตามข่าวที่เราดูนะครับผมที่เราดูข่าวทุกวันเนาะมีน้ำท่วมทางเหนือนะครับผมแล้วประกอบไปด้วยมีน้ำทะเลหนุนนะครับเลยทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานี้เพิ่มขึ้นมีระดับน้ำสูงขึ้นนะครับผมน่ากลัวครับแล้วก็ไหลแรงครับผมแต่การเดินเรือ เขาก็ยังเดินเรือตามปกตินะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากเรือนำเที่ยวเรือต่างๆนะครับผมเดินเรือตามปกติทุกวันครับผมให้บริการทุกวันนะครับผมโอเคครับนี่แหละครับผมระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาล่าสุดนะครับผมอันนี้ผมถ่ายตอน ห้าโมงเย็นนะครับผมอยู่ที่ท่าเรือสาทรแล้วก็ใต้สะพานตากสินครับผมระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ